พามาดูถุงเงินถุงทองที่เลี้ยงแดด 100% นะคะ ได้ผลดีเลิศมากนะคะ ขนาดแม่ดอลล่าไปต่างจังหวัดมา 4 วันนะคะ ได้น้ำบ้างไม่ได้น้ำบ้าง เขาก็ยังโตได้ดีแล้วก็ แตก หลอดใบใหม่ให้ใบใหม่ได้สวยเลยค่ะ ถุงเงินถุงทองแดด 100% ค่ะ ไม่อนุบาลต้น ลงปลูกเลย นี่แหละค่ะ ความสวยงามของถุงเงินถุงทองค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่ดอลล่าพามาดูต้นถุงเงินถุงทองนะคะ หลังจากแม่ดอลล่าไปต่างจังหวัดแล้วก็เพิ่งกลับมา ก็ไม่ได้ดูแลเขา 4 วันเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็จะมีเพื่อนๆพี่ๆที่ทำงานนี่ค่ะ วนมารดน้ำให้ แต่ก็ไม่รู้ว่าให้น้ำได้ทุกวันหรือเปล่า เพราะว่า เข่งเขาเนี่ยความชื้นไม่มีเลยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ความชื้นด้านหน้านี่ไม่มีเลยแต่ นี่ค่ะ พรุ่งนี้ต้องให้น้ำแบบเต็มอัตราศึกเลยนะคะเพื่อนๆ เขาก็ยังดูสดชื่น ใบเด้งใบสวยเหมือนเดิมนะคะ ยิ่งใบใหม่นี่ค่ะ ใบใหม่เนี่ย เป็นถุงทองที่สวยมากแต่ว่าโดนลมตีใบอีกแล้วค่ะ แตกหักเลย นี่ค่ะ ดูเขากัดสีนะคะ และตรงนี้ที่เป็นลายก็คือ การเจริญเติบโตของใบของเขาเนี่ย น่าจะไม่สมบูรณ์แบบก็เลยออกเป็นรอยย่นๆนะคะ ใบนี้นะคะเพื่อนๆสรุปแล้วก็คือใบใหญ่ใบเด้งกัดสีสวยนะคะ ส่วนตัวนี้ก็เริ่มกลายเป็นถุงทองถุงเงินแล้วนะคะ ถุงเงินเต็มตัวแล้ว เพราะว่าออกสีเงินเหลือบๆสีเหลืองเนาะ ส่วนใบนี้ก็ยังไม่ยอมแพ้นะคะเพื่อนๆเนี่ย เขายังไม่ยุบค่ะ สรุปแล้วก็ได้3ใบนะคะ3ใบแล้วก็ก้านนี้ก็เริ่มที่จะ อุ้มท้องอีกแล้วนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ เห็นไหมคะ บริเวณนี้เขาอุ้มท้องนะคะ เนี่ย ใบใหม่ก็จะออกตรงนี้นะคะ มีสิทธิ์ที่จะได้4ใบค่ะเพื่อนๆค่ะ แม่ดอลล่าจะพามาอัปเดตนะคะ ต้นถุงเงินถุงทองที่เลี้ยงแดด 100% นะคะ ก็คือเข่งนี้ สวยค่ะเพื่อนๆ กัดสีสวย นี่ค่ะ รอดค่ะ แล้วเข่งนี้ก็คือเข่ง oversize นะคะ แล้วก็ถุงเนี่ย เข่ง oversize แล้วต้นถุงเงินถุงทองเนี่ยไม่ได้อนุบาลต้น พอได้มาจากร้านต้นไม้แล้วเขาก็ แม่ดอลล่าก็เอาลงเข่งเลยนะคะ ไม่อนุบาลให้เขาราก งอกรากเดินรากอะไรทั้งนั้นค่ะเอาลงเข่งเพื่อแม่ดอลล่าจะ ทดลองดูแล้วก็เลี้ยงแดด 100% นะคะ ตอนนี้ก็คือเวลา 4:30 แดดก็โรยแล้วนะคะ เขาก็จะเตรียมตัว อยู่กลางแจ้งแล้วก็รับน้ำค้างต่อไปค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากเลี้ยงถุงเงินถุงทองแดด 100% อย่างแม่ดอลล่าเลี้ยงเนี่ยแม่ดอลล่า เลี้ยงได้รอดนะคะ เลี้ยงเขาได้รอด แล้วเขาก็แตกใบใหม่ให้แม่ดอลล่าได้เร็วเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ ดูเขากำลังเตรียมฟอร์มของเขานะคะ สังเกตที่โคนต้นของเขาเนี่ยใหญ่นะคะ เพื่อนๆเนี่ย โคนต้นเขาใหญ่เลยค่ะ เขาก็จะเป็นต้นใหญ่อย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็ ก้านเขาเนี่ยจะไม่ยืดนะคะ ก้านจะแบบกำลังดีกำลังดีนะคะ จะไม่ยืด แล้วถุงเงินถุงทองเนี่ยจะสังเกตยังไงว่าเขาเจริญเติบโตได้ดี ก็สังเกตได้จากขนาดของใบของเขานะคะ ถ้าเขาเจริญเติบโตได้ดี ใบของเขาจะใหญ่จะเด้งกัดสีสวยนะคะ แม่ดอลล่าทดลองแล้วได้ผลค่ะ ได้ผลจริงๆนะคะ แดด 100% นะคะ เข่ง oversize ไม่อนุบาลต้น ถุงเงินถุงทองนะคะ นี่ค่ะ ก็เลี้ยงแข่งกับเจ้าตัวนี้ค่ะ รุ่นพี่ของเขานะคะ อนาคตก็คือเขาจะต้องเป็นเหมือนตัวนี้แหละค่ะ เชื่ออย่างนั้นจริงๆ เพราะว่ามีแนวโน้มที่เขาจะเป็นอย่างนี้ได้เร็วนะคะ ต้นนี้แม่ดอลล่าเนี่ยอนุบาลประมาณเดือนกว่าๆนะคะ ถึงจะได้ย้ายลงกระถางใหม่ แล้วก็อีกประมาณอาทิตย์กว่าๆถึงได้ย้ายลงเข่งนะคะ ก็ประมาณ เข้าเดือนนี้ก็3เกือบ4เดือนแล้วนะคะ ใบเขาก็โต กัดสีสวย แต่ยังไม่ยอมให้หน่อแม่ดอลล่านะคะเพื่อนๆ ยังไม่ยอมให้หน่อแม่ดอลล่า จะทดลองไหม เดี๋ยวสักวันหนึ่งแม่ดอลล่าจะทดลองนะคะ คือพรวนดินดูไหลของเขานะคะ ว่าไหลเขาเป็นยังไงทำไมเขาไม่ให้หน่อแม่ดอลล่านะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เจ้าตัวนี้ก็จะต้อง โตเหมือนเจ้าตัวนี้เหมือนกันนะคะ สูตรปุ๋ยเหมือนกัน การให้น้ำเหมือนกันค่ะ การได้รับแดด ตัวนี้ได้รับแดดครึ่งวันนะคะ ตัวนี้ได้รับแดดเต็มวันค่ะ เพื่อนๆค่ะ นี่ทดลองแล้วได้ผลค่ะ เลิศมากค่ะ ถุงเงินถุงทองเนี่ยเป็นไม้เขตร้อนนะคะ การที่เขาได้รับแสงแดดเพียงพอเนี่ย จะทำให้เขาเจริญเติบโตได้ดีนะคะ จากประสบการณ์เลี้ยงของแม่ดอลล่าที่เคยทำคลิปไว้นะคะ ก็จะเล่าย่อๆ ก็คือแม่ดอลล่าจะใช้ กระถางเนี่ยจะรองด้วยพวกเศษอิฐหัก เศษ ถ่านหรือว่าเศษกระถางแตกก่อนนะคะ แล้วแม่ดอลล่าปรุงดินโดยใช้ดินหมักใบไม้ผสมกับปุ๋ยขี้วัว ที่ทิ้งไว้ประมาณ 2-3 เดือนนะคะ เราได้มาใหม่ๆเนี่ยแม่ดอลล่ายังไม่ใช้นะคะ เพราะว่าปุ๋ยขี้วัวเนี่ยเขายังมีความร้อนอยู่ ถ้าเราเอาต้นไม้ลงไปเนี่ย ก็เหมือนกับว่าเขาจะอยู่ ในความร้อนความอุ่นอยู่ตลอดเวลาต้นไม้เราก็จะเฉาได้นะคะ ก็ปล่อยให้ความร้อนจากปุ๋ยขี้วัวเนี่ยระเหยออกก่อน แล้วก็เอามาผสมกับปุ๋ยหมักใบไม้นะคะ ก็เอาต้นไม้ลงเสร็จแล้วก็กลบหน้าด้วยดินปลูกทั่วไปนี่แหละค่ะ ได้ผลดีค่ะ แล้วก็การปลูกใส่เข่งเนี่ย สังเกตได้เลยว่าเขาชอบนะคะ เขาชอบจริงๆนะคะเพื่อนๆ เขาชอบมากนะคะ อ๋อ เพื่อนๆขานี่ไง ไม่ต้องรื้อดูแล้วค่ะ นี่คือไหล นี่คือไหลถุงเงินถุงทองค่ะ นี่ เขาออกด้านข้างเข่ง โอ้ย อ๋อเขาออกข้างเข่งค่ะ แสดงว่ารากเขาดิ่งลงนะคะเพื่อนๆค่ะนี่ค่ะ อุ๊ยแล้วจะเอายังไงล่ะทีนี้ ต้องเอาลงดินหรือยังไง เดี๋ยวพิจารณาก่อนนะคะเพื่อนๆ อู้ เลิศมากค่ะ สงสัยจะออกรอบเข่งมั้งคะถ้างั้นน่ะ เลี้ยงง่ายนะคะเพื่อนๆถุงเงินถุงทองเนี่ย <laughs> เลี้ยงง่ายจริงๆตามประสบการณ์ที่แม่ดอลล่าเลี้ยงนี่เลี้ยงง่ายจริงๆค่ะ ไม่ยุ่งยากอะไรทั้งนั้นเลยแล้วก็โตเร็วทรงสวยด้วยนะคะ เพื่อนๆที่ประสบปัญหาเกี่ยวกับการเลี้ยงเขาไม่โตเนี่ย ก็ลองทำแบบแม่ดอลล่าดูนะคะว่าจะประสบความสำเร็จเหมือนที่แม่ดอลล่าเลี้ยงหรือเปล่านะคะ ที่จริงแล้วแม่ดอลล่าจะต้องวางเขาในที่อับลมหน่อยเพราะช่วงนี้ ลมแรงมากแล้วตีใบเขานะคะตีใบเขาให้แตกอย่างเงี้ยค่ะ ไม่งั้นนะโอ้โห perfect มากนะคะ การให้น้ำของแม่ดอลล่าก็คือให้วันละครั้งนะคะ ก่อนพระอาทิตย์ขึ้นคือก่อนที่เขาจะได้รับแสงแดด ก็จะให้น้ำให้เขาอิ่มๆเลยค่ะ นะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ที่เพื่อนๆถามมาบอกว่าอัปเดตให้ดูหน่อย เจ้าถุงเงินถุงทองแดดร้อยเนี่ย ได้ผลเป็นยังไง ได้ผลดีค่ะ ได้ผลดีมากๆเลยนะคะ แล้ว สังเกตว่าเนี่ยใบนี้เขาก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะยุบ ใบนี้เขาก็ ออกมาแล้วใช่ไหมคะ แล้ว ตัวนี้พอเลยออกมานิดหนึ่งเขาก็จะตั้งท้องนะคะ เพื่อเตรียมหลอดใบใหม่ ใบนี้ก็ ต้นนี้ในอนาคตก็จะมี 3-4 ใบเลยนะคะ ค่ะ วันนี้แม่ดอลล่าก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆ ที่ติดตามรับชมช่องแม่ดอลล่านะคะ เรื่องการปลูกถุงเงินถุงทอง แดด 100% เนี่ย ได้ผลจริงๆค่ะนะคะ สวยงามค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่แวะเข้ามาชมคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ มาติดตามการเจริญเติบโตของถุงเงินถุงทอง และต้นไม้ที่แม่ดอลล่าเลี้ยงนะคะ สวยๆทุกต้นเลยค่ะนะคะ ก็ แม่ดอลล่าก็จะอัปเดตแต่ละต้นให้ดูเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆค่ะ ที่แวะเข้ามาชมคลิป คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ